ให้โลกเราทุกวันนี้ทำไมร้อนขึ้นทุกวัน
อิงทำไมรินน้ำแล้วดื่มไม่หมดล่ะ
ไม่ล่ะอิงจะไปอาบน้ำแล้ว
เดี๋ยวก่อน คราวหลังถ้ารินน้ำต้องดื่มให้หมด ไม่ใช่เทให้ทิ้งเสียเปล่าแบบนี้เข้าใจไหม ควรจะเอาไปทำความสะอาดสิ่งของให้เกิดประโยชน์ดีกว่า นั่นก็อีกคนดูสิ ยิ่งหน้าร้อนแบบนี้ เราไม่ควรรดน้ำต้นไม้ตอนแดดจัด ควรรดน้ำตอนเช้าหรือตอนเย็นเพื่อประหยัดน้ำ และเดี๋ยวนี้ก็มีอุปกรณ์ประหยัดน้ำอย่างชักโครกหรือก๊อกประหยัดน้ำก็จะช่วยประหยัดน้ำได้ ถึงจะเป็นเรื่องเล็กน้อย แต่หากทุกคนหันมาปรับเปลี่ยนพฤติกรรม หรือวิธีใช้น้ำก็ช่วยประหยัดน้ำได้นะ
ทราบไหมคะว่าถ้าประหยัดน้ำคนละ 1 แก้วต่อวัน จะสามารถประหยัดน้ำได้ถึง 11,000 ล้านลิตรต่อปี และประหยัดเงินได้ถึงปีละกว่า 94 ล้านบาทค่ะ
สนับสนุนโดยการประปานครหลวง